ไอ้พลังหยกพิสุทธิ์ของคุณนั่นคงจะดีกว่ายาของฉันแน่ๆ
สแน็คแจ็คอร่อยกรอบมันสแน็คแจ็คขนมดีของคนดี
ไม่มีอะไรเยียวยาข้าได้ดีกว่ามือของเจ้า
คุณ เดี๋ยวฉันช่วย
ขอบใจเจ้า
คุณใช้อะไรเช็ดแผลเหรอ
น้ำเกลือ
งั้นตรงแผลสดใส่ยาฆ่าเชื้อนิดนึงเนาะ มันจะได้ไม่อักเสบ
พลังหยกพิสุทธิ์ช่วยสมานแผล
อ๋อ
ก็ได้ เจ้าใส่ยาให้ข้าเถอะ
ความจริงไม่ต้องก็ได้ แผลตอนตกเขาของคุณก็หายดีแล้ว ไม่มีแผลเป็นสักขีดเดียว ไอ้พลังหยกพิสุทธิ์ของคุณนั่นคงจะดีกว่ายาของฉันแน่ๆ
ไม่มีอะไรเยียวยาข้าได้ดีกว่ามือของเจ้าเจ้าทำเถอะ
ผ่านวันเวลาแค่เพียงลำพังเพื่อหวังจะพบใครสักคนอ้อนวอนลมช่วยพัดผ่านมาสบตากันสักคนสักคนที่พร้อมจะยอมเปิดใจคำอธิษฐานได้โปรดลอยไปสุดฟ้าจนได้พบเธอพร้อมเดิมพันด้วยวาสนาว่าจะได้พบเธอมั่นใจว่าเธอมีจริงปาฏิหา นจากแสงดาวส่งเธอมาใช่หรือเปล่า แค่ลืมตาขึ้นมาก็เห็น ว่าเธอนั้นเป็นเรื่องราวความรักที่ฉันเฝ้ารอ มาเนิ่นนาน
มองอะไร ไม่เจ็บหรอกน่ะ
ข้าไม่ได้มองแผล
หากเอาวสานเช่นในนิยายสุดท้ายเราคงได้รักกัน ขอดูแลเธอตลอดไป จะคือดวงใจฉัน
ฝากติดตามชมละครดวงใจจอมกระบี่ ดูสดออนไลน์ดูย้อนหลังฟรีได้ทุกตอนทางแอป oneD ที่เดียวค่ะ